ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะเนี่ย
ก็13ครับม.1 ผมเริ่มเล่นอาชีพตั้งแต่ม.1
อืม
ผมจำได้แล้วประมาณม.1
ค่ะ
เกือบจบเทอมหนึ่งอ่ะผมขอมาเล่นอาชีพเลยพยายามตั้งเป้าว่าเอายังไงดีอ่ะโอเคเริ่มจากที่มีนักร้องน้อยก่อนละกันสัก 10 คน
ค่ะ
เพราะเรารู้ว่าเราต้องโดน
น้อยก่อน10 คน10 คนนี่เยอะมากนะ
เขาร้องกันทั้งคืนนะฮะถึงตี 4นะครับ
อ๋อ
แล้วเราก็รู้เลยว่าเราต้องโดนนักร้องด่า สมัยก่อนไม่ใช่ดุนะครับด่าอย่างเดียวเพลงไหนเล่นได้ก็รอดเพลงไหนไม่ได้ปุ๊บเขาเริ่มรู้แล้วเฮ้ยไอ้หนึ่ง อ่านโน้ตไม่ออกดีกว่า
อืม
จนเราก็ยอมรับว่าใช่ครับคุณอาผมอ่านโน้ตไม่ออกครับแต่ว่าผมจะพยายาม แต่ก็โดนด่า
ค่ะ
เขาเห็นบางทีบางวันพ่อผมไปส่งพ่อผมขาพิการเขาก็ด่าบ้างไอ้เป๋ลูกไอ้มึงเด็กพ่อแม่ไม่เลี้ยงหรอวะอะไรเงี้ยหา
ก็คือลงสนามจริงเลย
ลงสนามจริง
เลย
แปลว่าเราก็เล่นตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงตี 4เหรอฮะ
ใช่ฮะ
ตั้งแต่ม.1 อะนะ
ม.1 ตี 4ครับ
ค่ะแล้วนอนตอนไหนอะคะ
ชีวิตผมเป็นอย่างนี้พอถึงตี 4ปุ๊บพี่ชายมารับ ถึงบ้านประมาณตี 4:30ก็ อาบน้ำเปลี่ยนชุด นั่งรถเมล์แล้วไปโรงเรียนที่นาฏศิลป์ถึงนู่นประมาณตี 5:15นิดๆมาแอบซ้อมเปียโนพักกลางวัน 11 โมง รีบเลิกก่อนคนอื่นเพราะว่าถ้าเกิดเลิกพร้อมคนอื่นปุ๊บ เด็กเอกเปียโนจะต้องมาซ้อมเปียโนเราต้องรีบเลิกก่อนรีบมาทานข้าวรีบมาซ้อมแอบซ้อมพอถึง 4 โมงเย็นนั่งรถเมล์กลับบ้านคุณแม่เตรียมอาหารไว้ให้อาบน้ำแล้วเอาข้าวไปกินบนรถแล้วก็ถึงที่ทำงานก็นั่งทำงานชีวิตวนเวียนอยู่อย่างนี้
ยังไม่มีตรงไหนนอนเลยนะ
ตอนเรียนคือนอน
ไปหลับตอนเรียน
ผมนั่งหลังห้องนี้พี่ฉอดนั่งหลังห้อง
แล้วหลับ
อ๋อ
ทุกครั้ง
ก็คือสอนอะไรก็สอนไปฉันจะนอน
เรียนมั่งนั่งหลับมั่งจนโดนเชิญผู้ปกครองนะครับผมจำได้เลยคุณแม่ไปแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเด็กชายจักรวาลนั่งหลับอยู่หลังห้อง
ค่ะ
ครับ ติดยาหรือเปล่าเขารู้ว่ามาจากคลองเตยคุณแม่บอกว่าอ๋อเขาทำงานคืนเขาเล่นดนตรีอะไรเงี้ยเขาเลยเขาอยากหาเงินเอง
ค่ะค่ะ
ครูเลยเข้าใจที่บ้านไม่มีเตียงครับที่บ้านผมเตียงมันเล็กๆมากมีไว้สำหรับคุณพ่อคุณแม่นอนถ้าผมจะนอนผมก็ต้องนอนกับพื้นเพราะฉะนั้นเท่ากับผมไม่มีเตียงที่นอนผมคือหลังห้องกับบนรถเมล์
แล้วมันเข้ามาสู่วงการ
นะฮะ ก็เป็นนักดนตรี
ได้ยังไง
backup เหมือนนักดนตรีทั่วไปคืออยากเป็นนักดนตรี backup ได้ดูเท่ๆ
ค่ะ
ผม backup คนแรกพี่ฟอร์ดครับ
ฟอร์ดศพชัย
พี่ฟอร์ดศพชัยชุดรักเธอกำลังดัง
อ๋อ โอ้ยช่วงนั้นดังมาก
สายลมอะไรนะเนี่ยเหรอ
ใช่ฮะ
อืมค่ะ
ผมก็มาอยู่กับวงพี่ฟอร์ดที่
แปลว่าเราเริ่มมีชื่อเสียงในวงการ
ก็
ในวงการนักดนตรี
คนรู้จักประมาณหนึ่งอ่ะน้องดนตรีครับพอเล่นกับพี่ฟอร์ดสักพักหนึ่งก็จะเริ่มรู้จักศิลปินมากขึ้น
ค่ะ
มันแคมเปญทัวร์ Ford and Friends พี่ฟอร์ดเขาจะมีการชวนศิลปินท่านนู้นท่านนี้มาแต่ละคนก็จะได้เจอผมเจอพี่มิ้นท์มาริวันเจอพี่แต้มชลัดในยุคนั้นนะฮะเจอพี่อุ้ย
ค่ะ ค่ะ
รวิวัน
แล้วพี่วัน เจอพี่ตู่ณธิดามาเจอเยอะหมดเลยพอเจอปุ๊บนี่แต่ละคนก็คงปากต่อปากครับ
อื
ผมว่า
ม
ปากต่อปากว่าเฮ้ยเวลามีงานอะไรเอาหนึ่งสิอะไรเงี้ยทำเพลงเอาหนึ่งสิ
อ่ะไหนๆพูดถึง จุดเปลี่ยนชีวิตจุดหนึ่งจากผู้ชายคนนี้ก็คงต้องให้ผู้ชายคนนี้มาพูดถึงพี่หนึ่งจักรวาลบ้างคุณฟอร์ดสบชัยครับ
ครั้งแรกที่ได้มีโอกาส รู้จักกันนะครับ แล้วก็เราก็เดินสายทัวร์กันไปทั่วประเทศ เป็นเวลาเป็นปีๆเลยนะครับ นับหลายปีด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมกำลังมีทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศเลยนะครับ ชื่อคอนเสิร์ตว่า Ford and Friends นะครับ ซึ่งตอนนั้น ก็เลยได้ร่วมงานกันจริงจัง แล้วก็เป็นอะไรที่สนุกสนานมากนะครับ ถ้าถามถึงความสนิทก็ไม่ต้องมีอะไรพิสูจน์มากมายนะครับ เราก็สนิทกันเขาเรียกว่าถึงขั้นรู้ไส้กันเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยบอกได้เลยว่าเป็นไส้ที่ดีนะครับ ไส้ในที่ดีนะครับ ซึ่งอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะมี character หนึ่งซึ่งผมก็แซวอยู่ตลอดเวลานะครับเขาก็จะมีแบบหูฟังของเขามือเขาก็จะกระดิกกระดิกกระดิกตามเพลงอยู่ตลอด คือฟังเพลงตลอดเวลาแทบจะ 24 ชั่วโมงเลย ทุกวันนี้ความสำเร็จของหนึ่งก็ได้มาจากสิ่งที่เขา ตั้งมั่นและเขาโฟกัสมาตลอดชีวิตเลยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาสมควรได้รับอยู่แล้วนะครับ ยินดีด้วยอย่างยิ่งที่มีวันนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะฝากถึงนะครับ ฝากอย่างเดียวเลยแล้วกัน กินเยอะๆหน่อยนะครับ ผอมมากนะครับ บางทีเหมือนตัวจะปลิวเลยนะครับ บอกให้หนึ่งกินเยอะๆหน่อย จะได้มีเรี่ยวมีแรงนะครับ แล้วก็ทำดนตรีให้กับ ผู้ฟังให้กับนักร้องที่เขามีความเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในตัวหนึ่งไปนานๆนะครับ รักนะ จุ๊บๆ
<laughs> ค่ะมีอะไรจะพูดถึงพี่ฟอร์ดบ้างคะ
ผมว่าพี่ฟอร์ดมัน ผู้ให้โอกาสคนแรกนะผมว่าคือครู ถ้า ผมไม่ได้เล่น backup ก็คงไม่มีหนึ่งจักรวาลในวันนี้ ผมว่านี่คือครูของผมอีกคนหนึ่งนะ
ค่ะ นะคะคือความสามารถพรแสวงส่วนหนึ่งแต่โอกาสเนี่ย มันคือโอกาสที่หลายๆคนได้มีการหยิบยื่นให้หลังจากนั้นก็รู้จักศิลปินเยอะแยะมากมายจนกระทั่งได้มาเป็น backup คอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ถ้าจะชื่อเพื่อนพี่น้องร้องเพลงพี่เต๋อหลังจากพี่เต๋อได้เสียชีวิตไปมาสัก2 ปี
ค่ะ
มาเล่นโดยที่ ถามตัวเองเสมอว่า มึงเป็นใครวะ มาเล่นบนเวทีกับรุ่นครูบาอาจารย์
ค่ะ
คือคนที่เราตามหา มาทั้งชีวิตคือเมื่อก่อนผมจะมีแรงบันดาลใจโดยการที่เวลาแกะเพลงอะไรครับผมจะซื้อ พยายามเก็บตังค์ซื้อเทป
ค่ะ
ทุกครั้งที่ซื้อเทปมาของศิลปินทุกคนนะครับ ผมจะไม่ได้ฟังก่อนผมแกะปุ๊บผมเปิดปกเลย ผมเปิดปกแล้วผมดูผมอ่านทุกตัวอักษร
ดูเบื้องหลัง
ใช่ดูเบื้องหลังว่าใครทำงาน
ค่ะ
ผมพยายามจดชื่อเหล่านั้นจดใส่กระดาษของผม ว่าวันหนึ่งผมจะตามหาทุกคนให้ได้ ผมจะตามร่วมงานให้กับทุกคนให้ได้แล้วก็ มันอาจจะเป็นความฝันที่เฮ้ยไม่น่าเป็นไปได้หรอกแต่พอมาทำงานครั้งนี้ครับเราเจอแต่ละคนทุกคนโอ้โห มันคือเหมือนเราอยู่บนสวรรค์แบบว่าเนี่ย เจอศิลปินทุกคนหมดเลยเล่นด้วยความภูมิใจฮะแต่สิ่งที่มันภูมิใจมากกว่านั้นคือหลังจากงาน คือเวลาขึ้น end credit ตอนท้ายครับพี่ฉอด ชื่อผมขึ้นคนแรกครับ เพราะว่าจักรวาลจอจานขึ้นคนแรกขนาดพี่เบิร์ดธงชัยยังอยู่ที่หลังนะ
ค่ะ อาจจะเพราะเรามาหลัง
พี่ป้อมอัศนีอยู่ข้างหลังนะ คือหลังจากนั้นคือทุกคนก็รู้จักหนึ่งจักรวาล
ค่ะค่ะในความที่เราเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น เคยมีสักแวบที่หลงระเริงกับความที่มีชื่อเสียงของการเป็นนักดนตรีไหมคะ
ผมว่าผมไม่มีทุกวันนี้ ผมยังไม่คิดว่าผมคือศิลปินหรืออะไรเลย หรือว่าคนเก่งไม่ได้คิดว่าเราจะต้องดังอะไร สิ่งแรกคือหน้าตาไม่ดี สองร้องเพลงไม่ได้ ร้องเพลงไม่ได้มันจะไปดังได้ไงครับมันแค่นักดนตรีถูกป่ะพี่อันมันแค่นักดนตรีอ่ะ จะไปดังได้ยังไงดังก็อ่ะ จะอยู่ได้แค่กี่เดือน
เราคิดแบบนั้นมาโดยตลอด
แค่นี้ก็คือนักผมคิดว่าเป็นนักดนตรีแล้วก็มีงานทำมีคนให้งานผมทำผมก็ขอบคุณแย่แล้ว
ตอนนั้นที่มีความเป็นชีวิตของนักดนตรีกลางคืนนะคะกับโอกาสที่ผู้หญิงหลายๆคนจะเดินเข้ามา
มีครับเป็นเรื่องปกติเลย
ไหนบอกตัวเองไม่หล่อไง
ผมอะเวลาอย่างเงี้ยไม่หล่อแต่ถ้าผมนั่งบนเปียโนเมื่อไหร่ผมก็ไม่ยอมใครเลย
ไอ้ย
ใช่ใช่แต่
เอาแต่จริงๆเรา
ผมมีความรู้สึกก็อย่างนี้
ผู้ชายที่เป็นนักดนตรีจะเป็นแบบนี้
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
เนาะอยู่ข้าง
ค่ะค่ะ
ผมมีความรู้สึกอย่างนั้น
ล่างไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่า
ใช่ใช่
จับเครื่องดนตรีมาจะหล่อขึ้นมาทันที
นะฮะ
ค่ะ
เลย
ผมมีความรู้สึกอย่างนั้น
แล้วพอมีคนเข้ามาเยอะๆเราได้ใช้ทุกโอกาสไหมคะหรือว่าไม่
เอาจริงๆคือ
พี่อ้อยถามซะเพราะใช่
จริงๆอะ
แต่จริงๆแล้วก็คือถ้าเข้ามาเอาหมดหรือเปล่า
เอาหมดหรือเปล่า
แปลซะน่ากลัวเหมือนกัน
ถ้าถามใจถ้าใจจริงๆ ก็คงอยาก
ค่ะ
แต่เรารู้ว่าเราเป็นคนยังไง ผมรู้ว่าผมเป็นคนยังไงผมเป็นคนที่ไม่โรแมนติกผมเป็นคนที่
ไม่โรแมนติกหรอแต่ทำเพลงซะโอ้โหบัลลา
ไม่ผม เป็นคนที่บ้าฟังเพลงเราวัดจากตัวคนเดียวเวลาอยู่คนเดียวเนี่ยเวลาไปเดินห้างเมื่อก่อนผมมีซาเบลเครื่องผมจะเดินฟังเพลงตลอดเวลาเวลา
นั่งฟังเสียงลมอย่างเงี้ย
เล่นดนตรีกลางคืน ช่วงพักเพื่อนๆในวงจะไม่เห็นผมเลยเพราะผมจะอยู่ลานจอดรถผมเดินฟังเพลงตลอดเวลา ผมไม่เคยอยู่เฉยๆเลย
ค่ะ
นั่นหมายความว่าชีวิตที่ผ่านมาอันนั้นเรามีเวลาตอนไหนไปมีแฟน
ไม่เคย คือ แฟน ผมวัดจากผู้หญิงคนแรกของผม จีบผู้หญิงไม่เป็นนัดไปกินข้าวกับเขาก็งง เขาเอากินสองคนก็คือเป็นห่วงลูกน้องลูกน้องจะไปกินด้วยมาแก๊งเลยอยากดูหนังไหมไปดูหนังกัน พอเข้ามาปุ๊บเขาตกใจแม่งมาทั้งวง <laughs>
ในที่สุดมันเป็นปัญหาไหม
จนวันหนึ่งที่มันทะเลาะกันแล้วเขาหายไปเลย
ถึงขั้นเลิกกันไหมคะ
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก